สวัสดีค่ะเพื่อนๆขานะคะวันนี้มาเจอกับช่องของชุดอีกแล้วนะคะวันนี้ทำอะไรนะคะดื้อมึนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆขานะคะขึ้นต้นไม้อีกแล้วนะคะเป็นบ้าอะไรคะคุณอะไรไม่รู้นะคะดื้อมึนขนาดนี้นะคะวันนี้ก็ขึ้นต้นไม้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆขาแต่วันนี้ไม่ได้ตอนกิ่งนะคะวันนี้มา สางกิ่งจ้า สางกิ่งต้นมะกอก สางกิ่งเขาก่อนนะคะเพื่อนๆขานะคะสางกิ่งเขาเพื่อให้เขาได้รับอากาศนะคะเพื่อต้น กดดันเนาะเหมือนการกดดันให้เขานะคะออกลูกนะคะเพื่อนๆขานะคะหลายๆคนนะคะถ้าเขามาถามว่านะคะ เอ่อเดี๋ยวขอเข้าเรื่องนิดนึงนะคะ เอ่อหลายๆคนทักเข้ามาถามนะคะชุดช่วงนี้พี่ไม่อยากทำต่อแล้วนะคะพี่อยากหยุดแล้วพี่ทำแล้วเหรียญไม่ขยับเลยอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆขาให้เราคิดซะอย่างนี้นะคะคิดว่านะคะเมื่อก่อนเราเล่น Facebook นะคะเราไม่มีรายได้เราก็ยังเล่นกันเลยนะคะเพื่อนๆขาและตอนนี้นะคะ มีรายได้ให้เรานะคะขยับวันละเซนสองเซนก็เอาเถอะค่ะเพื่อนๆขานะคะมันเป็นความสุขเนาะความสุขในการลง เอ่อ สิ่งต่างๆที่เราทำในแต่ละวันนะคะเป็นการทำคอนเทนต์ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะอย่างของชุดเองนะคะวันนี้ขึ้นต้นมะกอกน้ำก็ยังลงมะกอกน้ำให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะคะอันนี้ไม่ได้ ฟิกว่าฉันต้องได้เหรียญเท่านั้นเท่านี้นะคะเป็นการลงลงไปเรื่อยๆลงการอัปเดตในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อย่าทำให้มันกดดันตัวเองเนาะทำให้เรามีความสุขนะคะและทุกอย่างจะออกมาดีเองค่ะเพื่อนๆขานะคะอย่างตัวของชุดเองเนาะมันก็มีช่วงที่พีคช่วงที่ลงนะคะคนเรามันจะพีคไปตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆขาเนาะมันก็ต้องมีคลิปปังและคลิปไม่ปังบ้างนะแต่คลิปปังอยู่ไหนชุดก็ยังไม่เจอเหมือนกันนะ เออโอเคนะคะคุยกันต่อเนาะนะคะก็นะคะหลายๆคนท้อนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะเมื่อก่อนเขาได้รับรายได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเยอะพอสมควรเนาะแล้วเหรียญตอนนี้ไม่ค่อยขยับนะก็หลายๆคนก็ท้อหลายๆคนก็นอยบอกว่าเสียเวลามั่งอะไรมั่งนะแต่ชุดก็ยังไม่เคยเจอเนาะที่ว่าได้เหรียญเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังคง คงที่คงระดับไปเรื่อยๆนะคะพูดง่ายๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสที่ว่าฉันจะต้องได้เหรียญเท่านั้นเท่านี้ของเดือนนี้ฉันต้องได้เท่านี้นะคะอันนี้มันมันมันไม่ใช่ตัวของชุดเนาะนะคะส่วนมากนะคะการใช้ชีวิตประจำวันและการทำทุกอย่างของเราเนาะจะเน้นการที่เรานะคะทำแล้วมีความสุขนะคะเราถึงมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูเนาะอันไหนที่ทำแล้วมีความทุกข์เราก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมารับรู้ความทุกข์กับเราด้วยเวลาพูดเวลาคุยเราก็พยายามทำให้เรามีความสุขเนาะ เพราะว่าเรามีความสุขอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะกับการวันหยุดอย่างวันหยุดอย่างนี้นะชุดจะเข้ามาตอนกิ่งสางกิ่งเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ดกบ่คะดกมากค่ะดกอีหลีค่ะเพื่อนๆขานะคะบ่อยากสิเว้า มันดกอีหลีขนาดข่อยบ่ค่อยมีเวลาเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆขานะคะส่วนมากเป็นเสาร์ทำงานค่ะไม่ค่อยมีเสาร์หยุดหรอกค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเสาร์ทำงานเนาะเนื่องจากจะปิดยอดนะคะในช่วงใกล้ๆปีใหม่เนาะ นะคะ ไม่ค่อยมีวันหยุดเนาะแต่ก็ยังจะ หาเวลานะคะมาถ่ายทอดนะคะสิ่งต่างๆเนาะที่ชุดได้ทำนะคะแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ไปลองปรับใช้ดูนะคะว่านะคะ สิ่งต่างๆที่ชุดถ่ายทอดไปนั้นเพื่อนๆได้รับมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆมีความสุขกับคลิปของชุดไหมนะคะ อยากชุดให้ชุดทำคลิปแนวไหนสไตล์ไหนนะคะ เพื่อนๆค่ะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เกี่ยงนะคะเพื่อนๆค่ะยิ่งเพื่อนๆคอมเมนต์นะคะ เรายิ่งจะรู้ว่าเราต้องทำคลิปแนวไหนประมาณไหนเพื่อไปปรับปรุงในการทำคลิปของชุดเนาะ รับชมติชมได้เลยนะคะ ช่องชุดติมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะยิ่งติชุดจะยิ่งพัฒนานะคะเพื่อนๆค่ะถ้าไม่ติเลยละชุดจะไม่ได้พัฒนาเนาะนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะคอยให้กำลังใจนะคะ support แล้วคอยสนับสนุนชุดด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยเนาะนะคะ ให้กำลังใจให้แบบเราจะได้มีแบบแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะคะ ต่อๆไปเนาะนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวชุดจะจบคลิปแล้วเนาะแต่ว่าให้ดูมะกอกดกก่อนนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้คือสูงมากนะคะเพื่อนๆคะอยู่ตรงยอดมันเลยเนาะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงยอดเขาเลยเนาะ นะคะ อยู่ยอดเขาเลยนะคะ และกิ่งเขาก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะ และชุดเป็นคนอ้วนด้วยนะ คนอ๋อคนอวบพูดผิดคนอวบนะคะ น้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะเนาะน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเราก็ยังยังอยากจะขึ้นมาทำนะถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะดกไหม ดก นะคะเพื่อนๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออกิจกรรมที่เราทำสิ่งที่เราทำเราถ่ายทอดออกมา เราถ่ายทอดจากความเป็นจริงของเรานะ ในการอยู่นะคะ ในการเป็นอยู่เนาะเราชอบปลูกต้นไม้เราก็จะมีคลิปต้นไม้ออกบ่อยๆนะคะ มีอะไรที่มันดกๆเราก็อยากให้เพื่อนๆดูเฮ้ยนี่เราปลูกเราปลูกแล้วมันดกอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆขานะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดคอมเมนต์และกดติดตามให้ชุดด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเป็นกำลังใจให้ชุดด้วยนะคะคอมเมนต์ได้ทุกอย่างนะคะ รับรองว่าสิ่งที่เพื่อนๆคอมเมนต์ชุดจะมาปรับปรุงและพัฒนาแน่นอนขอบคุณค่ะ